หนังสือ ห้า เล่มที่ช่วยให้ชีวิตของผู้หญิงดีขึ้น สวัสดีค่ะ อ้อมเฮลตี้นี่ค่ะ วันนี้อ้อมมาป้ายยาหนังสือ ห้า เล่มนะคะ ที่อยากให้ผู้หญิงทุกคนได้อ่านเพราะว่าจะดีกับชีวิตจิตใจแล้วก็สุขภาพมากๆค่ะ จะไม่ได้เรียงนะคะว่าเล่มไหนดีที่สุดเพราะดีทุกเล่มจริงๆค่ะ เล่มแรกนะคะก็คือรู้ทันปัญหาสุขภาพผู้หญิง ผู้เขียนคือคุณหมอฮิโรโตะนะคะ หนังสือเล่มนี้คือดีมากๆ อ่านเข้าใจง่ายนะคะ แล้วก็เป็นวิธีง่ายๆที่ผู้หญิงสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อทำให้สุขภาพของเราดีขึ้นได้ค่ะ คือวิธีที่คุณหมอแนะนำเนี่ยช่วยแก้ปัญหาหลายๆอย่างที่ผู้หญิงเป็นได้ที่ต้นเหตุ อย่างเช่นกินอาหารให้สมดุล ทำร่างกายให้อบอุ่น ออกกำลังกายอย่างเหมาะสม และทำจิตใจให้สงบ หนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะแบ่งเป็น ห้า บท ซึ่งแต่ละบทก็จะแบ่งเป็นหัวข้อย่อยอย่างชัดเจน แล้วก็มีภาพประกอบนะคะทำให้อ่านเข้าใจได้ง่ายมากขึ้น อ่านแล้วไม่น่าเบื่อ คือภาพเนี่ยน่ารักมากๆเลยทุกคนเนาะ แบบนี้แล้วก็จะมีวิธีการใช้หนังสือด้วยนะคะ ก็คือเริ่มจากอาการของร่างกายที่เราเป็นมีปัญหาอะไร แล้วก็จะบอกว่าจะต้องไปอ่านเคล็ดลับไหนเพื่อปรับให้อาการนั้นดีขึ้น คือในเล่มนี้เคล็ดลับเยอะมากๆนะคะ อ้อมก็เลือกปรับบางอย่างที่อ้อมมีปัญหาก่อนเนาะ อ้อมก็จะแชร์สิ่งที่อ้อมได้ลองปรับแล้วชอบมากๆ อย่างเช่นในหนังสือเล่มนี้ค่ะ เขาบอกว่าช่วงประจำเดือนอะเป็นช่วงที่เราควรจะพักแล้วก็ฟื้นฟูร่างกาย ซึ่งก็เป็นเรื่องที่จริงนะ เพราะว่าอ้อมจะสังเกตว่าตัวเองตอนที่มีประจำเดือนอะค่อนข้างเหนื่อยง่ายเพลียง่าย แล้วก็ไม่รู้สึกอยากทำอะไรทั้งสิ้น แล้วก็ได้ปรับตามที่หนังสือเล่มนี้แนะนำนะคะ ก็คือเข้านอนเร็วมากขึ้น พักมากขึ้น ช่วงวันแรกๆที่มีประจำเดือนก็คือนอนเยอะกว่าปกติเลย นอนวันละเก้าชั่วโมงไปเลย ก็รู้สึกว่าเฮ้ยตื่นมานี่คือสดชื่นมากๆ ไม่เพลีย แล้วก็ปกติช่วงมีประจำเดือนจะรู้สึกว่าไม่มีความสุขเลย แต่ว่าพอได้หลับอย่างเต็มที่พักมากขึ้นนอนมากขึ้นนะคะ ก็เป็นช่วงประจำเดือนที่แฮปปี้มากๆค่ะ แล้วก็เรื่องต่อมาก็คือการรับแดดตอนเช้า ซึ่งอ้อมอะได้อ่านแล้วก็ได้ฟังจากคุณหมอหลายท่านนะคะ ทั้งจากแพทย์ตะวันออกแล้วก็ตะวันตกด้วย ที่บอกว่าการรับแดดตอนเช้าจะช่วยในเรื่องการนอนหลับให้หลับได้ลึกหลับได้สนิทหลับได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ก็ได้ลองออกไปเดินเล่นรับแดดเช้า พอช่วงสองทุ่มครึ่งเนี่ยค่ะ ก็เริ่มง่วงและพร้อมที่จะตาปิดแล้วนะคะ ก็หลับได้ง่ายหลับลึกหลับสนิทมาก เป็นสิ่งที่อยากแนะนำให้คนที่หลับยากหลับไม่สนิทหลับหลับตื่นตื่นนะคะ ได้ลองทำดูคือเราไม่ต้องใช้อะไรอย่างอื่นเลย มันเป็นธรรมชาติของร่างกายอยู่แล้ว พอได้รับแดดเช้าเขาไปปลุกให้ร่างกายตื่นขึ้น แล้วก็ร่างกายก็ส่งสัญญาณอัตโนมัติว่านี่ถึงเวลาที่นอนแล้วนะ เขาก็จะหลั่งเมลาโทนินออกมานะคะ ตามธรรมชาติเลย แล้วทำให้เราได้กลับเข้าสู่กระบวนการธรรมชาติตามที่ร่างกายควรจะเป็นจริงๆ เป็นตามนาฬิกาชีวิตจริงๆค่ะ แล้วอย่างต่อมานะคะ ก็คือการเช็คสุขภาพด้วยการสังเกตประจำเดือน ข้อนี้พอได้อ่านคือใช่มากๆ เพราะตั้งแต่ตอนที่ยังไม่เจอหนังสือเล่มนี้เนาะ สังเกตว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่ประจำเดือนมาเยอะกว่าปกติ แล้วก็สิวจะขึ้นบริเวณคางทุ ทุกๆวันเลย <laughs> เรารู้สึกว่ามันแปลกกว่าปกติ จากที่เราได้ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสิวมาก็ทำให้รู้ว่าถ้าสิวขึ้นที่คางบ่อยๆ หรือเยอะๆ ไม่ยอมหายเนี่ย มันเกี่ยวกับมดลูกเกี่ยวกับความเป็นผู้หญิงของเรา ก็เลยลองไปตรวจทำให้เจอว่าเป็นมะเร็งในมดลูก ถึงมันจะเป็นเรื่องที่น่าตกใจก็จริงนะคะ แต่อ้อมก็รู้สึกว่าขอบคุณสิว ขอบคุณร่างกายที่บอกที่เตือนเราทำให้เราได้เจอไว้ และเราได้รักษาได้ตั้งแต่ตอนที่มันยังเป็นไม่หนักเกินไป และสิ่งต่อมาที่ชอบก็คือการบันทึกสุขภาพของเรานะคะ ทั้งการนอนการขับถ่ายประจำเดือนว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็สุขภาพร่างกายของเราทั้งหมดทำให้เราเห็นสุขภาพของเราอะชัดเจนมากยิ่งขึ้น และทำให้รู้ว่าสาเหตุของอาการที่เป็นเราได้แก้ได้ตรงจุดตรงที่เขาเป็นจริง ๆ โดยที่ไม่ต้องวุ่นวายกับการกินยามากเกินไปเนาะคือว่าไม่ใช่ไม่กินนะคะ แต่ว่าบางสาเหตุน่ะสามารถแก้ได้โดยการปรับไลฟ์สไตล์หรือการกินการนอนของเราก็สามารถแก้ได้แล้ว และหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็ยังพูดถึงกลิ่นบำบัดด้วย ซึ่งมันดีจริงๆ จากที่อ้อมได้ใช้ Essential Oil มาแบบ สามถึงสี่ ปี มันไม่ใช่แค่กลิ่นหอมนะ แต่ว่า Essential Oil เกรดบำบัดนะคะยังช่วยบำบัดให้สุขภาพดีขึ้นได้ด้วย บางอาการที่แต่ก่อนเราต้องใช้ยาที่เป็นสารเคมีเข้าร่างกายบ่อยๆอะค่ะ เราก็สามารถใช้ Essential Oil ซึ่งเป็นธรรมชาติที่ไม่มีผลเสียกับร่างกายของเราในอนาคต มันก็ดีกับสุขภาพร่างกายของเราในระยะยาวมากกว่า เล่มนี้นะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ลองอ่านยังมีอีกหลายเคล็ดลับหลายเทคนิคมากๆนะคะ ดีมากจริงๆ เล่มต่อมานะคะ เป็นหนังสือทุกสิ่งดีขึ้นได้ด้วยการไหลเวียนเลือดค่ะ ผู้เขียนเป็นเภสัชกรแผนจีนนะคะ เป็นหนังสือที่ดีมาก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 สำหรับผู้หญิงคือดีมากจริง ๆ คือมันเปิดโลกเราที่เป็นผู้หญิงอยู่แล้ว เราก็ยังไม่เข้าใจร่างกายมากเท่านี้เลย ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผู้หญิงเคยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมดาอย่างเช่น การปวดประจำเดือน เป็นไมเกรน ตอนมีประจำเดือน อาการ พี เอ็ม เอส อาการที่ประจำเดือนขาด หรือบางคนที่ไม่ตั้งครรภ์สักที เราอาจเคยรักษาด้วยการกินยาหรือว่าบางทีก็ปล่อยผ่านมันไปอะเนาะเพราะว่าเออเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้วอะไรเงี้ยซึ่งเล่มนี้นะคะ แนะนำให้ใช้วิธีการปรับสุขภาพแบบแผนจีนไม่ต้องรับสารเคมี ซึ่งเป็นวิธีที่จะช่วยแก้ที่ต้นเหตุทำให้เลือดดี ส่งผลให้สุขภาพดี และก็ชะลอวัยไปอีก เล่มนี้เน้นการปรับสุขภาพเพื่อเลือดที่ดี เมื่อทำต่อเนื่องนะคะ ก็จะช่วยแก้ปัญหาที่ต้นเหตุได้ค่ะ พื้นฐานสุขภาพเกี่ยวกับการไหลเวียนเลือดเนี่ยเป็นสามส่วน เพื่อนๆลองเช็คดูนะคะว่ามีอาการข้อไหนบ้าง เราจะได้รู้ว่าเราควรจะโฟกัสควรแก้ที่ตรงไหน ข้อแรกก็คือพลังชีพพร่องเท่ากับสร้างเลือดไม่ได้ ข้อนี้นะคะส่งผลทำให้เหนื่อยง่าย ขี้หนาวเข้าห้องน้ำบ่อย ระบบเผาผลาญไม่ดี ข้อที่สองเลือดพร่องเท่ากับเลือดไม่พอทำให้เซลล์เข้าสู่ภาวะตึงเครียด จนส่งผลต่อจิตใจได้ ส่งผลทำให้ระบบสืบพันธุ์มีปัญหา แล้วก็มีปัญหาประจำเดือนค่ะ อย่างเช่น ประจำเดือนมาไม่ปกติ ข้อที่สามเลือดคั่งจากชี่ติดขัดทำให้เลือดไม่ไหลเวียน จะมีอาการหงุดหงิดง่าย ปวดไมเกรน มีอาการประจำเดือนรุนแรง เภสัชกรท่านนี้แนะนำนะคะ จะแก้ไขการไหลเวียนเลือดได้เนี่ยต้องใช้เวลา สี่ เดือน เพราะเซลล์เม็ดเลือดแดงค่ะ เขามีอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ช่วยแก้ปัญหาเกี่ยวกับการไหลเวียนเลือดได้นะคะทำให้ลดอาการปวดท้องประจำเดือน ประจำเดือนที่ขาดกลับมาเป็นปกติ ลดอาการวัยทอง เพิ่มโอกาสการตั้งครรภ์ วิธีแก้ที่แนะนำนะคะ ก็คือการสร้างเพิ่มและกระตุ้นการไหลเวียนเลือด ซึ่งแนะนำให้ทำสามอย่างนี้ควบคู่กันผ่านการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ ก็คือการกินการนอน การทำให้เลือดไหลเวียน ก็จะมีการกินสร้างเลือด กินอาหารเช้าทำให้ท้องว่างดีกว่าท้องอิ่ม ฟื้นฟูกระเพาะโดยการงดมื้อเย็น กินข้าวดีกว่ากินขนมปังโดยเฉพาะมื้อเช้า ถ้าอยากเพิ่มเลือดควรกินเนื้อไก่อย่างเช่นเมนูไก่ตุ๋น ต่อมาก็เป็นการนอนเพิ่มเลือดเนาะ ช่วงเวลาที่ช่วยเรื่องนอนและเพิ่มเลือดก็คือตอนเช้า อันนี้ก็คือสอดคล้องกับเล่มก่อนหน้านี้ แล้วก็คุณหมอแพทย์ตะวันออกตะวันตกหลาย ๆ ท่านเลยนะคะ มีผลเกี่ยวข้องกับการนอนที่ทำให้หลับง่ายหลับสนิท แล้วก็พอหลับง่ายหลับสนิทก็ทำให้กระบวนการสร้างเลือดการไหลเวียนเลือดเป็นไปได้ด้วยดี แล้วก็อย่านอนเกินห้าทุ่มเภสัชกรท่านนี้ก็บอกด้วยว่าการกินยานอนหลับมันไม่ได้ช่วยให้ร่างกายหลับ มันยิ่งทำให้ร่างกายทำงานหนักทำให้ร่างกายไม่ได้พักผ่อน แล้วก็ควรตื่นและหลับให้เป็นเวลา เขาก็แนะนำวิธีการฝึกหายใจแบบสมบูรณ์เพื่อจะทำให้หลับลึกหลับสนิทด้วยนะคะ มีวิธีในหนังสือเล่มนี้ ก็คือให้หายใจเข้าหนึ่งหายใจออกสอง สมมุติหายใจเข้าสี่วินาที หายใจออกก็แปดวินาที ต่อมาเป็นการไหลเวียนเลือด ให้ดูแลเส้นเลือดดำที่อยู่บริเวณขาแล้วก็น่อง เขาก็แนะนำระหว่างวันอะอย่านั่งนานๆ ให้ลุกเดินบ้าง แล้วก็แก้ปัญหาบวมน้ำด้วยการหายใจเข้าลึกๆ คือจริงๆอ่ะมีอีกหลายเทคนิคแล้วก็หลายความรู้มากๆที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ก็คือเนื้อหาก็จะค่อนข้างแน่น แต่ว่าอ่านแล้วมันดีมากๆนะคะ อ่านเถอะเพราะว่าเราได้นำไปใช้ในตลอดทั้งชีวิตของความเป็นผู้หญิงทำให้เราเข้าใจระบบการสร้างเลือดแล้วก็ความเป็นไปในร่างกายของเราที่ต้องใช้เลือดเพื่อที่จะไปสู่ทุกๆส่วนในร่างกายโดยเฉพาะความเป็นผู้หญิงของเราด้วยเนาะเพราะว่าในเล่มนี้ก็มีเคสหลายๆเคสที่ได้รับการแก้ไขโดยการในนี้นะคะ ก็มีหลายๆเคสที่คุณเภสัชกรช่วยให้ชีวิตของผู้หญิงดีขึ้นนะคะ จากการที่ประจำเดือนขาดหรือว่าปวดท้องประจำเดือน หรือว่ามีอาการวัยทองหนักมาก หรือตั้งครรภ์ไม่ได้เลยทั้งที่อยากจะตั้งครรภ์นะคะ ก็ปรับการไหลเวียนเลือดเนี่ยค่ะทำให้ปัญหาต่างๆนั้นอะได้รับการแก้ไขอ่านกันนะเล่มนี้ดีมาก ต่อมาเป็นหนังสืออ่อนวัยแน่แค่ปรับฮอร์โมนเออแค่ฟังชื่อก็รู้สึกว่าเอออ่อนวัยแล้วนะเด็กแล้ว ผู้เขียนนะคะก็คือเป็นแพทย์เวชศาสตร์ชะลอวัยชาวญี่ปุ่นเนาะใครอยากอ่อนวัยชะลอวัยนะคะ แนะนำเล่มนี้เลย เล่มนี้คุณหมอก็ได้พูดถึงฮอร์โมนทั้งหมดที่ร่างกายเรามี ซึ่งอยู่ทั่วร่างกายกว่า ห้าร้อย ชนิดที่เขาช่วยควบคุมการทำงานของระบบต่างๆในร่างกาย อย่างเช่นระบบประสาทระบบหมุนเวียนเลือดระบบหายใจ ระบบย่อยอาหาร ระบบขับถ่ายระบบสืบพันธุ์ฮอร์โมนเหล่านี้เขาจะทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจนถึงวันที่เราหมดอายุขัย ก็เพิ่งรู้นะคะว่าฮอร์โมนมีเยอะขนาดนี้แล้วก็สำคัญมากขนาดนี้ คุณหมอก็บอกว่าด้วยไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ค่ะทำให้ฮอร์โมนต่างๆทำงานผิดเพี้ยนไป ทำให้บางคนอ่ะดูแก่กว่าวัย และหลายคนก็ป่วยด้วยโรคร้ายมากขึ้น ซึ่งคุณหมอเขียนไว้เข้าใจง่ายนะคะ ว่าถ้าเราอยากชะลอวัยคงความอ่อนเยาว์ของร่างกายและผิวไว้ได้นานๆควรดูแลแต่ละฮอร์โมนยังไง คุณหมอก็มี how to แล้วก็ checklist ในการดูแลฮอร์โมนในแต่ละวันมาให้เราด้วย ซึ่งทำได้ไม่ยากเลยค่ะ แค่ปรับไลฟ์สไตล์บางอย่าง คือดีมากๆ คือเป็นตัวช่วยให้กับเราได้มากเลยค่ะ เป็นหนังสือที่ทั้งผู้หญิงผู้ชายที่อยากชะลอวัยควรอ่าน ช่วยทำให้เรารู้จักและเข้าใจฮอร์โมนของเราที่เกี่ยวข้องกับความอ่อนเยาว์และก็ชะลอวัยค่ะ เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่าย ๆ เลยนะคะ เพราะคุณหมอมี checklist มาด้วยเนาะ ต่อมานะคะเป็นหนังสือภาษาอังกฤษนะคะ เล่มแรกชื่อ In the Flow เป็นหนังสือที่ดีมาก บอกว่าผู้หญิงอ่ะควรจะดูแลร่างกายตามฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงไปในแต่ละช่วงของเดือน เพราะว่าผู้หญิงอะค่ะมีฮอร์โมนที่ขึ้นลงแตกต่างกันไปในแต่ละช่วงของเดือน ซึ่งหลายๆคนที่เป็นผู้หญิงก็ลืมไปอ้อมก็ลืมไป เพราะว่าเคยเรียนตั้งแต่สมัยเมื่อนานมาแล้ว <laughs> แบบนี้นะคะ เรียกว่าการดูแลสุขภาพโดย Cycle Syncing นะคะ ซึ่งเป็นวิธีที่เหมาะกับผู้หญิง เพราะว่าอันนี้เริ่มต้นการดูแลสุขภาพของผู้หญิงด้วยการดูจากฮอร์โมนของเราว่าแต่ละช่วงฮอร์โมนไหนขึ้นลงบ้าง แล้วต้องดูแลแต่ละฮอร์โมนด้วยอาหารการออกกำลังกาย การ self-care productivity หรือกิจกรรมอะไรยังไงบ้างให้เข้ากับฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงไปในแต่ละช่วง เพราะว่าหลายข้อมูลที่เราเคยได้รับมาค่ะ บางงานวิจัยบางข้อมูลก็มาจากการที่ทดลองกับผู้ชาย ซึ่งฮอร์โมนของผู้ชายกับฮอร์โมนของผู้หญิงอ่ะจะไม่ได้เหมือนกัน ผู้ชายมีนาฬิกาชีวิตรอบหนึ่งวันเนาะ แต่ผู้หญิงอ่ะก็ยังมีนาฬิการอบหนึ่งเดือนด้วย มีสองนาฬิกาคือรอบหนึ่งวันแล้วก็รอบหนึ่งเดือน ผู้ชายเขามีฮอร์โมนเพศตัวหลักตัวหนึ่งก็คือเทสโทสเตอโรนนะคะ แต่ผู้หญิงอ่ะมีทั้งสามตัวเลยก็คือเทสโทสเตอโรน โปรเจสเตอโรน เอสโตรเจน แค่ฮอร์โมนก็ต่างกันแล้ว ผู้หญิงก็เยอะกว่า ผู้หญิงก็เลยมีความเยอะกว่าในหลายด้านในความเป็นผู้หญิงด้วยเนาะทำให้วิธีการใช้ชีวิตของผู้หญิงอ่ะจะไม่ได้แบบราบเรียบเหมือนกันตลอดทั้งเดือน ไม่สามารถทำแบบนั้นได้ แล้วก็นาฬิกาชีวิตรอบหนึ่งเดือนที่ว่านะคะ ก็คือจะเป็นช่วงประจำเดือน ช่วงก่อนตกไข่ ช่วงตกไข่ ช่วงก่อนมีประจำเดือนมีสี่ช่วงเนาะ หนังสือเล่มนี้นะคะ ก็บอกไว้ละเอียดเลยว่าในแต่ละเฟสแต่ละช่วงของเดือนเนี่ยที่มันฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงไป เราควรจะดูแลเรื่องอาหาร การออกกำลังกาย self-care การทำงาน productivity หรือกิจกรรมต่างๆอะยังไงบ้าง เพื่อให้สุขภาพและก็ชีวิตของผู้หญิงอะค่ะ flow ได้มากที่สุด และใช้ประโยชน์จากฮอร์โมนแต่ละอย่างเนี่ยได้สูงสุดด้วยลองก็ได้ลองปรับไลฟ์สไตล์ตามหนังสือเล่มนี้มาเป็นปีแล้วนะ รู้สึกว่ามันดีมากจริงแล้วมันเข้ากับความเป็นผู้หญิงของเรามากจริงๆค่ะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างตาม Cycle Syncing อะค่ะ มันพอดีกับฮอร์โมนของเราในแต่ละช่วงจริงๆ เล่มนี้นะคะ ถ้าใครสามารถอ่านภาษาอังกฤษได้นะคะ ก็แนะนำเลยมันดีมากๆ มันอาจจะเยอะนิดนึง แต่เราอ่านแล้วเราสามารถนำมาปรับใช้กับความเป็นผู้หญิงของเราได้ตลอดทั้งชีวิต ถ้าใครไม่สะดวกอ่านนะคะอ้อมก็แนะนำให้ดู สอง คลิปก็คือคลิปแรกเป็นการดูแลอาหารสุขภาพ Self Care Productivity สำหรับผู้หญิงตามฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงไปในแต่ละช่วง และคลิปหนึ่งก็คือคลิปการดูแลผิวตามฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงไปนะ ใช้สกินแคร์ยังไงให้ผิวดีตลอดทั้งเดือนตาม Cycle Syncing ต่อมานะคะเป็นหนังสือที่ดีมากเหมือนกันชื่อหนังสือ Fast Like a Girl โดยดรมินดี้เพลส์นะคะ เป็นคุณหมอที่เชี่ยวชาญด้าน fasting แล้วก็ฮอร์โมน มีผู้ติดตามใน YouTube มากกว่า หนึ่ง ล้านคน เพื่อนๆลองไปติดตามเพิ่มเติมกันได้นะคะ แนะนำเลย เล่มนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับวิธีการ fasting สำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะ ซึ่งจากเนื้อหาออมว่าสอดคล้องกับหนังสือ In the Flow เลย เล่มนั้นก็พูดถึงว่าควรจะดูแลร่างกายตามฮอร์โมนที่เปลี่ยนในแต่ละช่วงยังไงเนาะ เล่มนี้ก็อิงตามฮอร์โมนที่เปลี่ยนในแต่ละช่วงเหมือนกันว่าผู้หญิงอ่ะควรจะ fasting ตอนไหน ไม่ควร fasting ตอนไหน ถ้าที่คุณหมอแนะนำวันที่หนึ่งถึงสิบ สามารถ fast แบบไหนก็ได้ กี่ชั่วโมงก็ได้นะคะ วันที่หนึ่งเนี่ยนับจากวันแรกที่เรามีประจำเดือนเนาะ ต่อมาเป็นช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า นะคะ เป็นช่วงที่ฮอร์โมนของผู้หญิงจะพุ่งสูงขึ้นทั้งสามฮอร์โมนเลย เพราะว่าร่างกายเตรียมที่จะตกไข่ด้วยฮอร์โมนที่พุ่งสูงขึ้นนะคะ คุณหมอก็ไม่แนะนำให้ทำการ fasting เกิน สิบห้า ชั่วโมง ต่อมาเป็นวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า นะคะ ช่วงนี้ฮอร์โมนจะลดต่ำลงนะคะ เราสามารถ fast แบบไหนก็ได้เหมือนช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบ เลย ต่อมาวันที่ ยี่สิบ จนถึงก่อนที่จะมีประจำเดือนนะคะ คุณหมอก็ไม่แนะนำให้ fast ค่ะ อ้อมสรุปการ fasting แต่ละช่วงสำหรับผู้หญิงไว้นะคะ ในคลิปนี้เลยเพื่อนๆไปดูกันได้สรุปแบบเข้าใจง่ายมากที่สุด แล้วก็อธิบายเพิ่มเติมที่เพื่อนๆจะสามารถนำไปปรับใช้กันได้เลย ในเล่มนี้นะคะยังบอกด้วยว่าสิ่งไหนที่เราควรทำและไม่ควรทำเพื่อให้การ fasting เกิดผลมากที่สุดทั้งในด้านสุขภาพ การลดน้ำหนัก การชะลอวัย อ้อมอะได้ลองปรับการ fasting ตามที่คุณหมอแนะนำในเล่มนี้คือดีมากๆนะคะ เพราะแต่ก่อนนะ fast แบบเหมือนกันตลอดทั้งเดือน แล้วทำให้ฮอร์โมนพังมีผลเกี่ยวกับ พี เอ็ม เอส ประจำเดือนปวดท้องประจำเดือนไมเกรนฮอร์โมนคือค่อนข้างแปรปรวนมากนะคะ แต่พอมาปรับตามหนังสือเล่มนี้ก็สังเกตว่าไม่รู้สึกโหยไม่เพลีย คือร่างกายยังสดชื่นอยู่ก็คือเป็นการ fasting ที่เหมาะกับร่างกายผู้หญิงจริงๆ หนังสือภาษาอังกฤษถ้าเพื่อนๆอยากอ่านนะคะ สามารถสั่งซื้อผ่านทางเว็บไซต์คิโนคูนิยะได้เลยนะคะ เราใส่ชื่อของหนังสือลงไปหรือว่าใส่รหัสหลังหนังสือเข้าไปนะคะ ก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งก็เลือกใส่ตะกร้าแล้วก็สั่งซื้อเราก็ใส่ที่อยู่ของเราจ่ายเงินได้เลย อาจจะใช้เวลามากหรือน้อยขึ้นอยู่กับว่าหนังสือเล่มนี้มีอยู่ในสต็อกประเทศไทยของเขาหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าไม่มีเขาก็จะสั่งจากต่างประเทศให้ก็จะใช้เวลานานนิดนึงแต่คือได้หนังสือแน่นอนนะคะ อ้อมก็สั่งหนังสือภาษาอังกฤษหลายเล่มแล้วนะคะ จากคิโนคุนิยะก็ได้รับทุกเล่มนะคะ ช้านานขึ้นอยู่กับว่าหนังสืออยู่ในประเทศไทยไหมอะเนาะเป็นหนังสือ ห้า เล่มที่อยากแนะนำให้ผู้หญิงทุกคนได้อ่าน ถ้าเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้แล้วก็จัดเวลาอ่านได้นะคะ อยากให้อ่านเอง เพราะว่ามันจะมีเคล็ดลับเทคนิควิธีต่างๆ ที่เราจะสามารถเข้าใจแล้วก็อ๋อเราเป็นแบบนี้เราก็ได้หยิบสิ่งนี้มาใช้คือแต่ละคนจะมีปัญหาอะไรต่างๆ ไม่เหมือนกัน ยกเว้นหนังสือ In the Flow กับ Fast Like a Girl เนาะอ้อมก็พยายามทำสรุปออกมาที่ เพื่อนๆที่ไม่สะดวกอ่านภาษาอังกฤษได้เข้าใจแล้วก็นำไปปรับใช้ได้เลย ก็จะอยู่ในวิดีโอ Cycle Syncing แล้วก็วิธีการ fasting สำหรับผู้หญิงเนาะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับสาวๆทุกคนนะคะ ที่จะทำให้ทั้งสุขภาพจิตใจแล้วก็ชีวิตโดยรวมของเราดีขึ้น ถ้าฮอร์โมนของเราดีสุขภาพผู้หญิงของเราดีทำให้จิตใจของเราสดชื่น แล้วก็การใช้ชีวิตการทำงานในด้านต่างๆของชีวิตมันก็ flow ไปด้วยมีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะ ถ้าใครชอบวิธีการดูแลสุขภาพผู้หญิงแนวธรรมชาติบำบัด holistic นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลย อ้อมก็จะมีเทคนิคเคล็ดลับต่างๆ หรือความรู้ใหม่ๆนะคะ มาแชร์เพื่อนๆอีกนะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย